สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีผ่าน 2 ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยนะคะ กับแพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรม แพลตฟอร์มที่ 2 ก็คือ Facebook ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ในเพจสถานีวัฒนธรรมเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลย ที่สำคัญฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ ว่าอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ในช่องสถานีวัฒนธรรมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ การแสดงโดนๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ และสำหรับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม มูลนิธิวิชาหนังสือ และสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ล่าสุดได้มีการตกลงร่วมมือทางวิชาการในการส่งเสริม และสนับสนุนวัฒนธรรมทางหนังสือให้เกิดขึ้นในประเทศไทย สร้างระบบความรู้ให้ประชาชน ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงการอ่านหนังสือ เพื่อพัฒนาความคิดสติปัญญาของคนไทย ให้เจริญงอกงามสมบูรณ์ อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมแนวคิดทางเศรษฐกิจ สังคม ศิลปะ และวัฒนธรรม รวมทั้งส่งเสริมการเผยแพร่การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับรายการของเราคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาฟังการพูดคุยเสวนา สาระสำคัญของการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างกรมส่งเสริมวัฒนธรรม มูลนิธิวิชาหนังสือ และสำนักงานราชบัณฑิตยสภาในรายการของเรา จะพามาดูซิว่าโครงการนี้มีส่วนช่วยในการผลักดันเรื่องของการตระหนักและรู้คุณค่าของหนังสือได้อย่างไรบ้างนะคะ กับแขกรับเชิญสุดพิเศษถึง 3 ท่านในรายการของเราค่ะ ขอต้อนรับท่านแรกค่ะ กับคุณลิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ และขอต้อนรับนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดร.ศานติ ภักดีคำ รองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภาค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ ขอต้อนรับค่ะสำหรับอาจารย์มกุฏ อรฤดีนะคะ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช 2555 และเลขานุการมูลนิธิวิชาหนังสือ รักษาการประธานมูลนิธิวิชาหนังสือนั่นเองนะคะ ที่วันนี้ทั้ง 3 ท่านเลยจะมาพูดคุยกับเราในรายการต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงๆ สวัสดีทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะกิ๊กขอเริ่มที่ทางฝั่งของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรียนถามท่านรองลิปิกาก่อนเลยว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมของเราเนี่ยมีส่วนช่วยหรือว่ามีส่วนผลักดันในโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้อง ขอกราบขอบพระคุณทั้งของมูลนิธิวิชาหนังสือนะคะที่ทางท่านให้ความสำคัญให้เกียรติกับทางกรมส่งเสริมกระทรวงวัฒนธรรมนะคะทางสำนักงานราชบัณฑิตยสภาด้วยนะคะที่
ค่ะ
ให้เกียรติทางกระทรวงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในการทำความตกลงความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
คิดว่าในการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมรดกของภาษานะคะเรื่องของหนังสือให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยเรามุ่งเน้นตระหนักนะคะให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะ
ท่านอธิบดีเองท่านก็มีนโยบายบอกว่ามอบมาให้เรื่องของมุ่งเน้นในตัวของเยาวชนในการที่จะส่งเสริมร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะในการที่จะ อนุรักษ์สืบสานและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในการเข้าถึงนะคะเรื่องของหนังสือหรือว่าเรื่องของภาษานะคะที่จำเป็นของเด็กเยาวชนไทยนะคะก็ได้ร่วมมือกันกับทาง
อา
สภา นะคะทาง มูลนิธินะคะวิชาหนังสือ
ค่ะ
นะคะโดยท่านได้ทำ MOU ในครั้งนี้นะคะก็คิดว่า แผนในการที่จะขับเคลื่อนต่อไปเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะในการร่วมมือในครั้งนี้ก็จะเห็นผลเชิงประจักษ์มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของบทบาทในการส่งเสริมของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม โอ้โห ส่งเสริมส่งชื่อเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวหลายมิติที่เป็นบทบาทหน้าที่ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม แต่แน่นอนถ้าพูดถึงเรื่องภาษาจะพลาดจากที่นี่ไปไม่ได้เลย ราชบัณฑิตยสภาค่ะคุณผู้ชมคะ หลายท่านเลยนะคะที่รู้สึกว่าเหมือนพอพูดถึงสำนักงานราชบัณฑิตยสภาปุ๊บทุกคนจะนึกถึงพจนานุกรม <laughs> บอกว่าเป็นหน่วยงานหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดที่จะเหมือนบัญญัติคำศัพท์ใหม่ๆลงในพจนานุกรม เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันขออนุญาตเรียนถามไปเลยนะคะที่รองศาสตราจารย์ดร.สันติ ภักดีคำนะคะ ถามนิดนึงค่ะว่าบทบาทสำคัญของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาต่องานเกี่ยวกับภาษาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
คือจริงๆ ถ้าพูดถึงงานโดยภาพรวมของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ ซึ่งอันนี้ก็รวมไปถึงในส่วนของราชบัณฑิตยสภาด้วยเนี่ย คือจริงๆโดยภาพกว้างก็คือเรามีหน้าที่ในการ
ค่ะ
ค้นคว้าวิจัยนะครับ ศึกษาในเรื่องของศัพทวิชานะฮะแล้วนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าวิจัยเนี่ยเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์กับประชาชน อันนี้
ค่ะ
เป็นตัวอำนาจหน้าที่ข้อแรกเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีหน้าที่อื่นๆด้วยโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของภาษา
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับในการจัดทำพจนานุกรม
อา
นะครับ สารานุกรมนะครับ
ค่ะ
อักขราภิธานอะไรต่างๆ รวมไปจนถึงหลักเกณฑ์ทางภาษา นะครับถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้
อืม
เพราะว่าอำนาจหน้าที่อันหนึ่งของ สำนักงานราชบัณฑิตยสภาก็คือเรามีหน้าที่ในเรื่องของการธำรงไว้นะครับ ซึ่งภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติเนี่ย
อา
ไม่ให้เป็นไปในทางที่เสื่อม นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่โดยตรงของในส่วนของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทยก็คือเรามีหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์สืบทอดนะครับแล้วก็ต่อยอดในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับด้านของภาษา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของสำนักงานที่ทำเนี่ย
ค่ะ
ก็จึงถ้ามองแค่ในเรื่องของภาษาเนี่ยเราทำหลากหลายมากนะครับก็คือไม่ใช่แค่เฉพาะภาษาไทยที่เป็น
ค่ะ
ภาษามาตรฐานแต่ว่าเราทำพจนานุกรมภาษาถิ่น นะครับเราทำพจนานุกรมศัพท์วิชาการนะฮะเพราะฉะนั้นศัพท์หลายๆคำที่เกิดปัญหาคำถามกันขึ้นมาในยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะจริงๆอันนี้ก็อยู่ในส่วนที่เราได้ทำแต่ว่าจะเป็นในส่วนของศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับศัพท์ทางวิชาการซึ่งในแต่ละคณะเนี่ย
อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็มีการ บัญญัติหรือมีการกำหนดให้ใช้คำต่างๆเนี่ยจำนวนมากนะครับคือจริงๆต้องเรียนว่าคณะทำงานที่เป็นเรื่องพจนานุกรมกับสารานุกรมอะไรต่างๆนั้นเนี่ยฮะปัจจุบันเรามีกรรมการที่เป็นคณะทำงานกว่า100ชุดนะฮะรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเป็น100ชุดรวมเบ็ดเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเราภาพรวมกว้างมากของงานของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาคือ
ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ คือยิ่งคณะทำงานเยอะก็จะยิ่งแบ่งแยกย่อยออกไปในมิติต่างๆในมุมมองต่างๆที่ต้องทำร่วมกัน
ครับ ก็คือเรามีพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสภาซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นฉบับหลัก
ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของการประกาศใช้เนี่ยเพื่อให้การเขียนระบบการเขียนในภาษาไทยเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อา
นะฮะถามว่าทำไมข้อนี้สำคัญสำคัญครับเพราะว่า เรื่องของการเขียนพจนาคำในภาษาไทยเนี่ยถ้าเราไม่มีพจนานุกรมที่มีการกำหนดว่าจะให้เขียนแบบไหนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนก็อาจจะเขียนไปต่างๆกัน
อา
โบราณเนี่ย
อันนี้หนูเข้าใจแล้ว
นะฮะโบราณเนี่ยคำคำหนึ่งเนี่ยสามารถอาจจะเขียนได้หลายแบบมาก
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าไปเขียนโดยที่ใช้เรื่องของเสียงตามเสียงเป็นหลัก
เขียน อา
โดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของรูปตัวเขียนหรือวิธีการเขียนที่เป็นตัวสะกดการัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดการคัดลอกที่ลักลั่นแล้วก็เกิดความสับสนในการสื่อสารเพราะฉะนั้นอันนี้คือสาเหตุที่ทำไม
อืม เราถึงต้องมี
สำนักงานราชบัณฑิตยสภาถึงต้องทำพจนานุกรมอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องประกาศใช้
ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นฉบับหลักที่ต้องมีการประกาศโดย ประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีก็เพราะว่าเพื่อให้การใช้สื่อสารในระดับประเทศเนี่ย
ค่ะ เข้าใจตรงกัน
นะฮะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เข้าใจตรงกันไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบโบราณที่เขาพูดถึง
อืม
ตำรายาแบบโบราณที่เขาเขียนคัดลอกกันเนี่ยเขาบอกว่าลอก3ทีกินตาย
หือ
เพราะว่าเขียนไม่เหมือนกันใช่ครับ
เพราะว่าไม่เหมือนกันเลย กลายเป็นว่าคนที่มาดูฉบับที่3อ้าวทำไมไม่เหมือนกับต้นฉบับเลย
นะฮะ ไม่แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นฮะลอก 3ทีกินตายหมายถึงจำลองหรือคัดลอกเนี่ยคัดต่อกันแค่3ครั้งเนี่ยเอายานั้นมาลองไปผสมแล้วทานเนี่ยเสียชีวิตได้เลย
ค่ะ เสียชีวิตได้เลย
นะอย่างเช่นเขายกตัวอย่างกันเล่นๆเนี่ยนะฮะน้ำตาลิงน้ำพิงกระได
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมาจาก คำดั้งเดิมเนี่ยคือ น้ำตำลึง นะฮะน้ำผึ้งก็ได้
โอ้
แต่ว่าพอลอกโดยที่ต่างคนต่างเขียนต่างคัดกันไปเนี่ย
โอ้โห ค่ะ
แล้วไม่ในยุคโบราณไม่มีพจนานุกรมที่จะบัญญัติว่าต้องเขียนอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ต่างคนต่างเขียนเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดความ ลักลั่นแล้วในท้ายที่สุดมันก็เกิดปัญหาในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นความสำคัญของพจนานุกรมเนี่ยที่สำนักงานราชบัณฑิตยสภา
ค่ะ
ทำไมถึงจะต้องกำหนดทำไมถึงต้อง ออกหลักเกณฑ์อะไรต่างๆขึ้นมาก็เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ครับเพื่อให้เกิด
อืม
การสื่อสารที่เราสามารถเข้าใจแล้วก็สื่อสารกันกับคนในประเทศของเราเนี่ย
ตรงกัน
ได้อย่างถูกต้องและตรงกัน
อ๋อ
อันนี้คือหน้าที่หลักในข้อตรงที่มันจะไปสัมพันธ์ว่าเรามีหน้าที่ธำรงไว้ซึ่งภาษาไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้เป็นไปใน
ค่ะ
ก็คือไม่ให้เป็นไปในทางที่เสื่อม
อืมก็จะล้อกันไป
ก็คือเพื่อ ก็คือตรงนี้ก็คืออำนาจหน้าที่โดยตรงของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา
ค่ะ โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วก็เห็นภาพเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเราก็เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นถึงความสำคัญของการที่เราจะต้องมีประกาศนะคะของการทำเป็นพจนานุกรมฉบับเดียวฉบับหลัก เพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจตรงกันในเรื่องของการใช้ภาษา แต่ทีนี้สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เริ่มมองเห็นภาพมากขึ้นแล้ว แล้วทางราชบัณฑิตยสภาเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการทำ MOU ในโครงการนี้เนี่ยยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆในส่วนตรงนี้นะครับก็เกิดเนื่องมาจากว่าจริงๆเราก็ตระหนักถึงความสำคัญ
ค่ะ
ของในเรื่องของภาษาซึ่งภาษาเนี่ยในแง่หนึ่งของภาษาซึ่งก็คือในเรื่องของลายลักษณ์ก็เกี่ยวข้องกับหนังสือ
ค่ะ
นะครับภาษากับหนังสือเนี่ยไปด้วยกัน นะครับแล้วเราก็มองว่าสิ่งเหล่านี้นั่นคือวัฒนธรรมที่สำคัญ ของประเทศไทยการที่เราเรียนรู้ภาษาโดยไม่เข้าใจรากฐานทางวัฒนธรรมการสื่อสารก็คลาดเคลื่อน
อืม ค่ะ
เราเข้าใจวัฒนธรรมแต่ไม่มีความรู้ทางภาษาก็ไม่สามารถสื่อสารกันได้ว่าสิ่งที่อยากจะสื่อคืออะไร เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้คือประเด็นสำคัญที่ท้ายที่สุดเมื่อได้มีการปรึกษากับทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ดีนะครับกับท่านอาจารย์มกุฏในของมูลนิธิวิชาหนังสือเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็มีแนวคิดนะฮะที่เห็นพ้องร่วมกันในการที่เราอยากจะร่วมมือกันในการทำงานตรงนี้นะครับเพื่อสนับสนุนส่งเสริมนะฮะผลักดันและก็ขับเคลื่อนในส่วนที่เราก็จะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้แหละมา
อืม ค่ะ
กระจายมาส่งเสริมที่จะลงไปสู่ระดับภาคส่วนต่างๆแล้วก็ทำให้ เยาวชนก็ดีทำให้ประชาชนก็ดีเนี่ยเกิดความเข้าใจในเรื่องของภาษาแล้วก็เกิดความรักในเรื่องของวัฒนธรรมหนังสือยิ่งขึ้น
ค่ะ อืมโอ้โฮฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า มันมากกว่าแค่ตัวหนังสือแล้วนะคะคือมันสามารถต่อยอดไปทั้งในเรื่องของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมทำให้คนอ่านแล้วเกิดจินตนาการทำให้เกิด
ครับ
ความใฝ่รู้แล้วก็ความที่เราจะสามารถไปค้นคว้าหาข้อมูลต่างเพิ่มเติมได้อีกด้วย
ใช่ครับ
กว้างมากเลยนะคะหลายคนอาจจะไม่ได้รู้สึกถึง
ใช่ครับ
เอ๊ะหนังสือตัวหนังสือเราก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กจนโตเลยฝึกเรียนเขียนอ่านอ่านได้ก็พอละจบแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำคัญของตัวหนังสือภาษาไทยมันมีไปมากกว่านั้นถ้าหากว่าคุณสามารถอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจได้อย่างถูกต้องและตรงคุณก็จะสามารถสื่อสารให้คนอื่นได้เข้าใจแล้วก็สามารถใช้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสร้างการสื่อสารเพื่อประกอบอาชีพต่อไปได้ในอนาคต
คือรากฐาน
ค่ะ
คือรู้วัฒนธรรมแต่ไม่มีภาษาวัฒนธรรมก็ขาดการสืบต่อ
อ๋อใช่ค่ะ
ต่อยอดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ต้องควบคู่ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ อืม
การที่เราสามารถพัฒนาประเทศการที่เราสามารถพัฒนาคนแล้วมนุษย์แตกต่างจากสัตว์โลกอื่นๆสิ่งสำคัญก็เนื่องมาจากมนุษย์สามารถคิดในเรื่องของระบบภาษาที่เป็นสัญลักษณ์ในการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดวัฒนธรรม แล้วก็สามารถที่จะเอาระบบนี้ใช้สืบเนื่องต่อมาและพัฒนาต่อได้มันถึงทำให้เกิดความเจริญงอกงามของสังคมนะฮะถ้ามันไม่มีตรงนี้เนี่ยมันไปไม่ถึงนะครับ
อืม ค่ะ โอ้โห ฟังแล้วขนลุกมากโอ้ยวันนี้นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ฟังจากท่านดร.สันติแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเราได้มาขนาดนี้เลยนะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือคนเราเนี่ยแตกต่างจากสัตว์ประเภทอื่นๆก็เพราะว่าเรามีเรื่องของภาษาเนี่ยแหละนะคะเป็นระบบที่จะสามารถสะท้อนให้เห็นถึงความคิดและภาษาก็สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมโดยรวมของสังคมได้ด้วยถ้าหากว่าวิเคราะห์ลงไปดีๆนะคะทีนี้เนี่ยฟังจากทางฝั่งของราชบัณฑิตยสภาไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้เลยต้องมาฟังต่อจากท่านอาจารย์มกุฏนะคะเกี่ยวกับเรื่องของมูลนิธินะคะของท่านอาจารย์เนี่ยคือได้มีส่วนช่วยหรือว่าได้มีส่วนในการรันโครงการนี้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
คะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับคือสืบเนื่องจากมูลนิธิวิชาหนังสือ คิดเรื่องหนังสือนะครับ
ค่ะ
หนังสือคือเครื่องมือของภาษา เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าภาษามีแต่ภาษาอย่างเดียวมีตัวหนังสือแต่ไม่มีเครื่องมือที่จะ นำเอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไปถึงคนอ่านคือตั้งแต่เด็กเยาวชนไปจนถึงชาวบ้านทั้งหลายทั่วประเทศ ในที่สุดวิชาความรู้มันก็กองอยู่กับที่นะครับ ไม่มีโอกาสที่จะไปยังชาวบ้านอื่นๆได้
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาอย่างหนึ่งว่า
อืม
คนไทยอ่านหนังสือน้อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเข้าไม่ถึงหนังสือ
ค่ะ
พอมาถึงปัจจุบันนี้แต่ก่อนเนี่ยร้านหนังสือในประเทศไทยมีเป็นพันร้านทั่วประเทศแต่ขณะนี้เนี่ยกลายเป็นว่าร้านหนังสือหายไปหมดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ เหมือนโลกมันเปลี่ยนไป
ใช่ใช่แต่นี้อย่าลืมว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศจนนะครับ
ค่ะ
คนทั้งหลายเนี่ยจะซื้อหนังสือออนไลน์อย่างเดียวก็ไม่ได้จะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็มีภาษาไทยให้อ่านน้อยมากนะครับ
ค่ะ
วิชาความรู้ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอื่น นี้ทำอย่างไรที่จะให้ชาวบ้านซึ่งมีพื้นฐานทางการศึกษาค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะเข้าถึงหนังสือก็น้อยด้วยเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้คนเหล่านี้เข้าถึงความรู้ได้ก็ต้องมีเครื่องมืออย่างหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็คือหนังสือนั่นเอง ทีนี้หนังสือเนี่ยจะเผยแพร่ไปได้ด้วยวิธีไหนมันก็มีวิธีต่างๆมากมาย
อืม
มีกลไกของการทำหนังสือมีระบบวิธีมีการจัดรูปเล่มมีการทำด้วยกระดาษอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าหน่วยงานทั้ง3หน่วยคือกรมส่งเสริม ซึ่งอันที่จริงเนี่ยกรมส่งเสริมมีหน้าที่ส่งเสริม
ค่ะ
แต่ว่าคนที่สำคัญก็คือราชบัณฑิตซึ่งมีวิชาความรู้นะครับถ้าเผื่อเรามีความรู้มากมายมหาศาลเป็นเหมือนขุมทรัพย์
ค่ะ อืม
แต่ไม่มีเครื่องมือที่จะกระจายไปยังคนใช้ทั้งหลาย
ค่ะ
ขุมทรัพย์อันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ
ดังนั้นระบบหนังสือของประเทศเนี่ยจึงสำคัญ เราจึงได้พยายามที่จะให้หน่วยงานทั้ง3หน่วยงานนี้มาทำงานร่วมกันแล้วก็บอกแก่รัฐบาลบอกแก่ใครต่อมีใครว่า ท้ายที่สุดเนี่ย เมื่อหนังสือเมื่อภาษาเป็นวัฒนธรรม ถ้าเห็นว่าภาษาเป็นวัฒนธรรม สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเห็นด้วยก็คือหนังสือคือเครื่องมือของวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นคุณละทิ้งไม่ได้คุณจะต้องดูแลภาษาไปพร้อมๆกับดูแลหนังสือเพื่ออะไรเพื่อให้ความรู้อันเป็นมรดกของชาติไปถึงคนจริงๆ
ค่ะ อื
ไม่ใช่กองอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ม
นะครับดังนั้นการร่วมมือในครั้งนี้เป็นการร่วมมืออย่างสำคัญตรงที่ว่า
ค่ะ
เรากำลังเริ่มประกาศว่า ประชาชนทั้งหลายในประเทศไทยจะต้องเข้าถึงความรู้ที่มีอยู่โดยราชบัณฑิต
ค่ะ
อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
ค่ะ โอ้โฮสุดยอด
นี่คือวัตถุประสงค์สำคัญครับ
ค่ะก็เลยทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา อย่างที่ท่านอาจารย์มงกุฎได้เล่าไปนะคะว่าเราได้เห็นภาพของการร่วมมือกันระหว่าง3หน่วยงานที่ยังคงอยากจะสร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นในเรื่องของการเห็นคุณค่าและความสำคัญของหนังสืออย่างที่อาจารย์เล่าไปว่า
ใช่ครับ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีส่วนในการส่งเสริมราชบัณฑิตยสภาก็มีความรู้มีคลังความรู้อยู่ในมือทีนี้จะทำอย่างไรให้ความรู้เหล่านั้นไม่สูญเปล่าหายไปแต่เข้าไปถึงทุกส่วนทุกภาคส่วนของประชาชนไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนแต่สามารถเข้าถึงหนังสือได้อย่างเท่าเทียมกันซึ่งนี่ก็คือถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่หนังสือก็จะเป็นเครื่องมือในการใช้ความรู้ภูมิปัญญาเหล่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีมากจริงๆที่จะทำให้เราได้เข้าถึงและเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะและวันนี้ก็จะมีการเซ็นลงนามความร่วมมือ MOU ระหว่าง3หน่วยงานเกี่ยวกับทางด้านวิชาการด้วยเชื่อว่าในลำดับถัดไปในอนาคตเราก็จะได้เห็นความร่วมมือและจะนำไปสู่เรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ในการอนุรักษ์และพัฒนารวมถึงต่อยอดวงการหนังสือและวงการวิชาการต่อไปด้วยเวลาใกล้จะหมดแล้วค่ะเราพูดคุยกันแป๊บเดียวจริงๆนะคะช่วงนี้สุดท้ายนี้อยากจะให้ทั้ง3ท่านทิ้งท้ายเอาไว้สักนิดนึงถึงเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับวงการหนังสือไทยในปัจจุบันว่าจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็สติปัญญารวมไปถึงความรู้ความสามารถของเยาวชนคนไทยได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเริ่มจากอาจารย์มังกุฎก่อนเลยนะคะเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เรื่องหนังสือกับคนเนี่ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่ผูกติดกันมานาน
ค่ะ
หนังสือเป็นวิธีโบราณที่สุดแล้วก็ชาติทั้งหลายในโลกนี้ก็ยังไม่เคยทอดทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรม ราชบัณฑิตสภาและก็รัฐบาลนะครับพูดทั้งรัฐบาลเลยก็ได้ว่าจะต้องเห็นว่าหนังสือเป็นเครื่องมือที่จะทำให้คนฉลาดขึ้น
ค่ะ อืม
เครื่องมือที่จะพัฒนาคนนะครับ ถ้าเผื่อว่าเมื่อใดก็ตามคนพัฒนาไปจนถึงใช้ความรู้ได้ ประเทศชาติก็จะพัฒนาด้วยความรู้ รัฐบาลจะใช้งบประมาณน้อยที่สุดในการพัฒนาคนด้วยความรู้
ค่ะ
และหลังจากนั้น
อืม
คนหรือชาวบ้านทั้งหลายทั่วประเทศก็จะเอาความรู้ไปทำมาหากินนะครับมีรายได้ส่งภาษีให้กับรัฐบาล
ค่ะ
โดยที่รัฐบาลอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ถ้าเผื่อว่าให้ประชาชนมีความรู้อย่างถูกต้องด้วยวิธีที่กระจายออกไปอย่างเท่าเทียมครับ
อืม ค่ะ
นี่คือเรื่องสำคัญ
ค่ะถัดไปค่ะดร.สันติค่ะ
ในส่วนของสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับเราตระหนักถึงความสำคัญของความรู้แล้วก็ถือว่าความรู้ที่สำนักงานได้สร้างขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น หลักอันหนึ่งนะครับทางด้านวิชาการซึ่งเราก็พยายามที่จะเผยแพร่ซึ่งก็ ในส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่จะช่วยในการร่วมมือที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับแล้วเราก็มีมิติอื่นที่พยายามที่จะสนับสนุนเพื่อที่จะให้ความรู้เนี่ยกระจายออกในวงกว้างอย่างทั่วถึงนะครับและอย่างรวดเร็วเพราะว่าความรู้ถึงแม้ว่าในโลกปัจจุบันจะมีความเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่ว่าความรู้มีหลายมิติมีหลายด้านขึ้นอยู่กับการที่จะเรียนรู้แล้วเลือกที่จะนำมาใช้
ค่ะ ค่ะ
ขงจื้อเคยพูดว่า รู้เรียนโดยไม่คิดนะครับ การเรียนนั้นก็สูญเปล่า
อื
นะครับคิดโดยไม่ได้เรียนรู้
ม
ความคิดนั้นเป็นอันตราย ความรู้จึงเป็นรากฐานสำคัญของความคิดขอบคุณครับ
ค่ะถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีค่ะ
ในส่วนของกรมส่งเสริมนะคะก็ อยากจะฝากถึงการทำงานในครั้งนี้นะคะที่ได้ทำ MOU กันกับทั้งสถาบันวิชาหนังสือและก็สำนักงานบัณฑิตยสภานะคะก็เป็นการเรื่องของการฟื้นฟูนะคะคิดว่าเรื่องของการใช้ภาษาก็ดีเรื่องของหนังสือก็ดีนะคะมันเป็น เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชาติถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กและเยาวชนไทยนะคะละเลยเรื่องเหล่านี้หรือว่า ใช้ ภาษาที่ผิดเพี้ยนหรือว่ามัน ส่อให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยนะคะการที่เราจะทำในเรื่องของหนังสือเนี่ยนะคะถือว่าสำคัญมากนะคะในช่วงเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้นที่เห็นในเรื่องของความร่วมมือในครั้งนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะในโอกาสต่อไปข้างหน้าจะเห็นเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะคะในการที่จะพัฒนาในการที่จะอนุรักษ์สืบสานนะคะในการรักษาเหมือนเรารักษาภาษาเหมือนกับรักษาวัฒนธรรมของชาติไว้ด้วยนะคะก็อยากจะฝากน้องๆนะคะฝากประชาชนทั่วไปนะคะร่วมกันช่วยกันนะคะในการอนุรักษ์สืบสานภาษาของเราภาษาถิ่นภาษา ไทยของเราให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือการร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้ง
ขอบคุณค่ะ
3 ท่านในรายการของเรานะคะ ในโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคุณลิปิกากำลังชัย รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ศานติ ภักดีคำรองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภานะคะ และอาจารย์มกุฏ อรฤดีนะคะ ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2555 และเลขานุการมูลนิธิวิชาหนังสือนั่นเอง ที่วันนี้ถือว่ามาร่วมพูดคุยและทำให้เราได้เห็นภาพและมุมมองต่างๆ ถึงความสำคัญของหนังสือที่เป็นบ่อกเกิดของความรู้ แล้วก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญานะคะ แล้วก็สามารถสร้างวัฒนธรรมดีๆต่อไป สร้างความรู้ต่อไปให้กับประชาชนคนไทยได้นะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากการฝากกันเอาไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด Subscribe หรือว่ากดติดตามในช่องสถานีวัฒนธรรมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็งานต่างๆ บทบาทหน้าที่ต่างๆของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่จะยังคงทำงานเพื่อประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กและแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้ง 3 ท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ